สวัสดีครับ ส่งงานครับมื้อนี้ แล้วแปดไร่กับเฮ็ดของเจ้าของก็ปั่นไปทั่วทีปทั่วแดนแล้วครับ ใส่ข้าวไว้ ยกคูว่าสิเฮ็ดร่องปาล์มครับ นาเก่าล่ะครับนี่ เลยเอาข้าวมาใส่ไว้ลองเบิ่ง ห่ามันได้เกี่ยวนำเขาเจ้า ฮอก็แล้วครับ มื้อนี้ก็ได้สองแผลเนาะครับ รถ แผลแรกครับ โรตารี่ครับ ถอยชนคันแทครับ อันนี้หลุดครับ นี่ครับ แตกออกเลยครับ แตกหมุนอาญะ แผลสองครับ แผลสอง สกีขาดครับ ตัวนี้พอซ่อมได้อยู่ครับนี่ ดีดัดลงเชื่อมจักสิดัดลงบ่ลง ครับ การทำงานแต่ละมื้อก็ เอาน็อตก็ขาดอีกครับ <laughs> น็อตขาดไปไสบุนี่ โอ้ย แต่ละมื้อแต่ละวันเนาะครับ มีแต่แนว จักมีหยังร้างอีกบ่บุครับ อย่างอื่นก็ยังปกติ สลักก็เหี่ยครับ ทีแรกเปิดฝา นี่สลักเหี่ย ปิดเองครับ มื้อนี้ก็บ่แม่นได้แต่ค่าอะไหล่เจ้าของบุนี่ รับจ้างก็ เมื่อยครับ มื้อได้มื้อบ่ล่ะครับ ได้แต่ค่าน้ำมันกับค่าอะไหล่บ่จักล่ะมื้อนี้ ครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ล่ะครับ ฝากติดตามให้เป็นกำลังใจแหน่นะครับ รอชมคลิปต่อไปพู้นล่ะครับ